สวัสดีครับ จบไปแล้วกับงานทดลองคุมทีม independiente Rivadavia de Mendoza โหทีมในลีกอาร์เจน ชื่อซะยาวเชียว จริงๆในลีกบราซิลควรจะชื่อยาวนะ <laughs> ลีกอาร์เจนชื่อยาวกว่านะ ขออนุญาตเรียกว่าอะไรดีอะ <laughs> เรียกว่าอะไรดี เรียกว่า Independiente แล้วกัน นี่คือสั้นที่สุดเท่าที่จะเรียกได้แล้วนะ ก็เป็นทีมในลีกดิวิชั่น 2 อาร์เจนตินานะครับผม ใน Data Original นะครับ ก็เซฟนี้ประสบความสำเร็จด้วยการพาทีม Independiente คว้าแชมป์ลีกไปเลยนะฮะ ก็คือไม่ต้องไปเพย์ออฟให้เหนื่อย <laughs> เล่นแค่ 24 เกมนะครับ นี่ก็คือทีมอื่นยังเล่นไม่จบด้วยนะเนี่ย กิลเมสกับซานมาตินก็ยังเล่นไม่จบนะ แต่ว่าแต้มตามไม่ทันแล้วนะครับทำให้ Independiente ของผมเนี่ยคว้าแชมป์ไปก่อนแล้วนะครับผมด้วยการชนะ 18 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับ ยิงไป 67 ประตู แล้วก็ เสียไป 23 ประตูยิงก็ไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่นะ ทีมอื่นก็ยิงได้ประมาณนี้นะซานมาตินก็ 66 นะฮะ โพรวิเนียก็ 64 นะ ประมาณนี้นะ แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดกันแล้วกันนั้นยิงเสียไป 23 ประตูเท่านั้นเองนะครับ ทีมอื่นเสียเกิน 23 ทั้งหมดเลย 25 นะคิวเมสนะครับ อินติโต 28 นะครับ เอามาดูดาวซันโวนะครับ ดาวซันโวเป็นนักเตะภายในทีมของ Independiente นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ แผน เหมือนเดิมนะแผนเดิมนะครับผมอ่ะมาไล่เรียงกันนะครับ ผู้รักษาประตูตัวนี้ขออนุญาตผ่านเลยนะครับลูเซโน บอสโซไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูอีกตัวนะกุสตาโว อิลัสตาลงครบทั้ง 24 เกมเลยนะครับ เสียไป 23 ประตูนะครับ ลง 24 เสีย 23 นะถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับ 1 นะ แต่ว่า ไม่ได้ดีจนแบบ ต้องจดชื่อเอาไว้ <laughs> ก็มี Man of the Match ด้วยนะครับ 1 เกมนะครับ จบเรตติ้งที่ 7.8 7.08 นะ ไม่ใช่ .78 7.8 7.08 นะครับ แต่ก็ไม่ได้แนะนำนะว่าจะเอาไปใช้แล้วจะดีนะ <laughs> น่าจะรั่วนะถ้าไปใช้ในทีมอื่นนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ลงนะเดียโก อเลฮันโดนะครับ เดียโก อเลฮันโด อารันคอนนะครับ ไม่ค่อยได้ลงนะ ขออนุญาตผ่านนะครับ ตัวต่อไป1ใน3สตาร์ของทีมนะครับในเซฟนี้ไม่ได้ซื้อใครมาเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับสอยแค่เพียงสตาฟโค้ชเข้ามาอย่างเดียวนะครับ อ่ะ เซเฟลิโนเดนิสนะครับ ลงไป 22 เกมนะครับ เป็นกองหลังนะ ขึ้นไปส่งได้ 2 ด้วยนะครับ Man of the Match ไป 1 Tackling 3.0 โอเคเลยนะครับ ตัวเลขขึ้น 3 นี่ผมถือว่ารับได้นะฮะสำหรับเกมรับนะฮะ แล้วก็เรตติ้งจบสูงด้วยนะครับ 7.86 นะครับ ตัวนี้ค่าพลังก็ ไม่ขี้เหร่นะครับ เป็น เรียกได้ว่าเป็นนักเตะเกรด B ลบ ที่แบบมีโอกาสพัฒนาเป็นเกรด B บวกได้ด้วยนะครับ จดชื่อเอาไว้ได้ก่อนเลยนะตัวนี้นะ เซเฟลิโนเดนิสนะครับ ตัวต่อไปนะ ตัวนี้ไม่ได้ลงเลยนะ ขออนุญาตผ่านนะเอซูโดคาสโตนะครับ ถัดไปก็ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงเช่นกันนะครับแอเรียลกรอสวีทนะครับ ขออนุญาตผ่านนะฮะ ตัวต่อไปนะเอสเตบันบัสโตนะครับ ลงไป 21 เกม สำรอง 2 ยิง 1 2 3 แมน 1 ผ่านบอลค่อนข้างสวยนะครับ 81% เลยนะ แต่ยิงไม่ค่อยดีนะ ยิงเข้ากรอบเพียงแค่ 50% นะครับ แล้วก็ เรตติ้งจบที่ 7.09 นะครับ
Bluetooth mode.
อ่ะ ตัวต่อไปนะครับ ขออนุญาตปิดเสียงลำโพงแป๊บหนึ่งโอเค สักครู่นะ สักครู่นะครับ โอเคถึงตัว ต่อไปนะ เป็นกองหลังอีกตัวหนึ่งแต่ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะ SQL นะฮะ แอนเดรโอลีนะครับ ผมลงไป 24 เกมขึ้นไปส่งได้ 7 นะฮะ ผ่านบอลสำเร็จ 77% นะครับ เรตติ้งรวมที่ 7.46 นะฮะ นี่เป็นกองหลังนะ แต่ผมให้ยืนมิดฟิลด์ตัวรับนะ ก็เลยมีโอกาสขึ้นไปเติมเกมบุกด้วยนะฮะ ทำให้ส่งได้ถึง 7 ครั้งด้วยกันนะครับ ตัวต่อไปเป็นกองหลังนะ แต่ให้ยืนมิดฟิลด์ตัวรับอีกตัวหนึ่งนะครับ ฮูลิโอเซซ่ามาลินิลลี่นะครับ ลงไป 18 เกมนะฮะ สำรอง 1 ไม่ยิงไม่ส่งไม่แมนนะ <laughs> ก็ผ่านบอลสำเร็จ 79% แล้วก็ยิงเข้ากรอบ 100% ก็อย่าไปยึดถือมากนะครับมิดฟิลด์ตัวรับ ตำแหน่งกองหลังแล้วก็ยิงมิดฟิลด์ตัวรับ แล้วก็ยิงเข้ากรอบ 100% แล้วก็ไม่มีประตูนี่แสดงว่าทั้งฤดูกาล อาจจะขึ้นไปส่องแค่ครั้งเดียว <laughs> ประมาณนี้นะ นี่จากการเดาแบบ มีเหตุผล <laughs> เรตติ้งจบที่ 7.16 นะครับ ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ตัวนี้นะ ตัวต่อไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรับทางกราบซ้ายนะผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับคริสเตียนเซนเตโนนะ ลง12ส่ง ลง12ยิง2ส่ง1 Man of the Match 1นะครับ ผ่านบอล 79% จบเรตติ้งที่ 7.42 นะครับก็ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะครับ ตัวต่อไปหนึ่งในสตาร์ของทีมนะฮะโรเจอร์โมราเลสนะฮะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ลงไป21เกมยิง1ส่ง8 man 2ผ่านบอลสำเร็จ 73% จบเรตติ้งที่ 8.00 นะครับนี่ตัวนี้ค่าพลัง ไม่ได้หวือหวาแต่ว่า จบเรตติ้งดีนะแล้วก็ต้องการย้ายไปอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่านี้ด้วย <laughs> มีโบค่ามีรีเวอร์เพจ มาส่องอยู่ด้วยนะ ตัวต่อไปนะพาโบคาเมโรนี่นะเป็น ปีกขวานะแต่ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ ลงไป16สำรอง1ยิง3ส่ง2ผ่านบอลสำเร็จ 75% นะครับยิงเข้ากรอบ 66% แล้วก็เรตติ้งจบที่ 7.29 นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ลุยส์กันโวนะครับ ลงไป24เกม ทั้งหมดเลยทุกเกมเลยนะแล้วก็ยิงไป11ส่งไป6 Man of the Match ไป1ยิงเข้าผ่านบอลสำเร็จ 79% ยิงเข้ากรอบ 60% นะฮะเรตติ้งจบที่ 7.88 นะครับตัวนี้เรตติ้งจบสูงอยู่นะครับ ตัวต่อไปนะฮะ แม็กซิมิเลียโน นาตาลิชิโอโห ทั้งชื่อทั้งนามสกุลนะลงไป24เกมทุกเกมเลยนะครับยิง4ส่ง8 Man of the Match ไป2นะฮะ ผ่านบอลสำเร็จ 73% ยิงเข้ากรอบ 50% เรตติ้งจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ 7.21 นะครับ <coughs> ตัวต่อไปนะ ตัวนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะตัวต่อไปเป็น อนิบอลเดบอสโกขออนุญาตผ่านนะครับไม่ได้ลงเลยนะฮะ ตัวต่อไปนะดานิเอล จิเมเนสนะ เป็นตำแหน่งกองหน้านะแต่ผมให้ยืนเป็น หน้าต่ำนะครับตัวนี้นะ ลงไป23เกมนะครับยิง5ส่ง7ผ่านบอล 70% ยิงเข้ากรอบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ 45% แล้วก็จบเรตติ้งที่ 7.30 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับหนึ่งในสตาร์ของทีมนะครับแล้วก็เป็นดาวซัลโวในลีกด้วยนะครับมาเซโล ไตรมาชีนะ มาเซโล ไตรมาชีนะครับ ลงไป 24 เกมทั้งหมดเลยนะฮะยิงไป 39 ประตูนะครับ ขึ้นไม่ใช่ขึ้นส่งได้ 2 ครั้งนะฮะแล้วก็ Man of the Match ได้ 10 เกมนะครับผ่านความสำเร็จ 81% ยิงเข้ากรอบ 66% จบเรตติ้งสูงที่ 8.54 นะครับ ตัวนี้ค่าพลังค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ก็สอบผ่านแบบฉลุยเลยนะครับ ก็เป็นดาวซันโวในลีกด้วยนะครับ แต่ว่า หลังจากเนี้ย เพราะว่า อินดิเพนเต้ได้แชมป์ไปแล้วนะครับทำให้ทีมอื่นเนี่ยต้องไปเพย์ออฟรอบแบ่งกลุ่มต่างๆนะครับ ต้องเล่นอีกประมาณเกือบ ไม่ใช่เกือบประมาณหู10กว่าเกม 20 กว่าเกมได้ทำให้ ดาวซันโวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับ แต่ณตอนนี้ มาเซโล ตรีมาชีของผมเนี่ยยืนพื้นเป็นดาวซันโวก่อนล่วงหน้าไปแล้วนะครับ 39 ประตู ซึ่งห่างจากอันดับ 2 อย่างฟาคุนโด วิลลัมบ้าของซานมาตินค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็โอกาสที่จะเป็นดาวซันโวจน แบ่งกลุ่มเล่นจบก็อาจจะเป็นดาวซันโวต่อไปจนขึ้นซีซั่นที่ 2 เลยก็ได้ว่าได้นะสำหรับ สกอร์ 39 ประตูนะครับ โอเค ก็มีตัวไหนน่าสนใจก็ list รายชื่อไว้ได้เลยนะสำหรับท่านที่ ไม่ได้มาเล่นในลีกอาร์เจนตินาและเล่นเพียงแค่ในลีกยุโรปหรือส่วนใหญ่ก็เล่นในลีกอังกฤษนะ เล่นทีมชอบๆกันนะ <laughs> แต่ผมก็มา ทำคลิปทดลองให้ดูว่ามีตัวไหน น่าสนใจบ้างจะได้จดชื่อแล้วก็ไปทดลองซื้อไปใช้กันดูนะครับ ก็จบไปแล้วครับกับการทดลองคุมทีม ขออนุญาตอ่านเต็มๆอีกครั้งนะ <laughs> Independiente Rivadavia de Mendoza นะโอ้โห จากลีกดิวิชั่น2อาร์เจนตินา Data Original นะครับ ก็ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด Subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยนะครับ ก็ขอให้สนุกและก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กลับลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ